คุณลุงเขาขายที่ดินแปลงนี้ให้กับฉันในราคา ห้าพัน บาท แล้วเขาก็เอาเงินทั้งหมดไปทำบุญหมดแล้วอะค่ะ
ลูกลุงมันอกตัญญู มันไม่ดูแลลุงครับ
ก็ดี เขาจะได้รู้ว่าลูกเนรคุณ ลูกที่อกตัญญูต่อพ่อแม่หน้าตายังไง
ลงรถแบบพระเอก
โห ส่วนคุณพ่อพี่อาร์ตนี่ ติดรีสอร์ทเลยเหรอเนี่ย
ทำรีสอร์ทเหมือนเขาก็ดีเหมือนกันครับนาย
ความคิดเข้าท่าดีนะ คุณว่ายังไงอ่ะ
อืม ก็ดีนะ แต่ ฉันว่าขายเอาเงินดีกว่า ฉันจะไปเอาที่ดินที่ติดทะเลอะ
อืม ผมว่าความคิดคุณก็ไม่เลวนะ ไป เราไปดูด้านในกันดีกว่า
ไปกันครับนาย
ที่สวยมากเลย ดูหมอก บ่อนุ้นบ่อน้ำ ที่ทั้งหมดเนี่ยห้าไร่ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคุณ
ได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงจะติดต่อกลับไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ
อืม เราติดป้ายประกาศขายไปเลยดีไหมพี่
ลองติดต่อเจ้าของรีสอร์ทให้มาซื้อที่ดินเราสิครับ ใกล้ ๆ กัน
อืม เออดีเลยนะการ
อืม ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าพวกคุณมาติดต่อใครเหรอคะ
เออนี่คุณเป็น
ฉันเป็นเจ้าของรีสอร์ทที่นี่ค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ด้วยค่ะ
ไหนบอกว่าที่ดินนี้เป็นของพ่อพี่ไง
นี่คุณ ที่ดินตรงเนี่ย มันเป็นที่ดินของพ่อผม มันจะเป็นของคุณได้ยังไง
อ๋อ คุณนี่เอง ลูกชายของคุณลุง คุณลุงเขาขายที่ดินแปลงนี้ให้กับฉันแล้วอะค่ะ
แล้วแล้วเงินล่ะ พี่
นั่นน่ะสิ ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย แล้วเงินอะไรอยู่ไหน พ่อผมขายเท่าไหร่
เท่าไหร่เหรอคะ คุณลุงเขาขายที่ดินแปลงนี้ให้กับฉันในราคา ห้าพัน บาท แล้วเขาก็เอาเงินทั้งหมดไปทำบุญหมดแล้วอะค่ะ
ห้าไร่ห้าพันเนี่ยนะ
โกง นี่มันโกงกันชัดๆเลยนะ
คุณลุงเสียได้ไม่นาน พวกคุณก็มาประกาศความเป็นเจ้าของ แล้วก่อนหน้านี้พวกคุณหายไปไหนกันคะ
ผมจะหายไปไหน มันก็เรื่องของผม มันเกี่ยวอะไรกับคุณด้วย
คุณรู้ไหม ว่าก่อนหน้านี้คุณลุงเขาลำบากแค่ไหน นี่มันอะไรกันคะคุณลุง
นี่คือโฉนดที่ดินของลุงครับคุณเฮน ลุงจะมาขายให้คุณเฮนครับ
ลุงคะ ทำไมลุงไม่เก็บที่ดินแปลงนี้ไว้ให้ลูกไว้ให้หลานล่ะคะ
ไม่หรอกครับคุณเฮน ลูกลุงมันอกตัญญู มันไม่ดูแลลุงครับ มิหนำซ้ำ มันยังโทรมาขู่ลุง ให้ลุงรีบๆขายที่ดิน ไม่งั้นมันจะมาทำร้ายลุงครับ
สมัยนี้ยังมีลูกที่เนรคุณกับพ่อแม่แบบนี้อยู่เหรอคะ
มีสิครับ ลูกชายลุงไงครับ
แล้วลุงต้องการเงินเท่าไหร่คะ
ลุงต้องการเงินห้าพันครับคุณเฮนลุงจะไปทำบุญ
ฮะ เนื้อที่ตั้งห้าไร่ ลุงจะเอาแค่ห้าพันเองเหรอคะ
คุณเฮนครับ คุณเฮนเป็นคนดีคุณเฮนดูแลผมมาตลอดครับ ถ้าผมได้ขายให้คุณเฮนผมจะสบายใจครับ
ได้ค่ะ ถ้ามันเป็นความต้องการของคุณลุง เฮนจะซื้อพื้นที่นี้ไว้นะคะ
ขอบคุณครับคุณเฮน คุณเฮนครับ คุณเฮนช่วยหาสถานที่ทำบุญให้ผมหน่อยนะครับ ผมอยากจะสร้างบุญและสร้างกุศลให้ตัวเองครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเฮนจะติดต่อให้นะคะ
ขอบคุณคุณเฮนมากนะครับ ขอบ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณจริงๆครับ
ไม่เป็นไรค่ะลุง ไม่ต้องไหว้หนู
ยังไงก็ช่างเถอะ พวกเราขอที่ดินคืน ห้าพันใช่ไหม พี่รีบโอนเงินเร็ว เร็วๆสิ
ฉันเสียใจด้วยนะคะ โฉนดที่ดินไม่ได้อยู่ที่ฉันแล้วอะค่ะ
นี่เธอไปขายต่อใช่ไหม ไอ้คนขี้โกง
ฉันได้ยกที่ดินผืนนี้ให้กับทางอบต ให้เขาเอามาทำเป็นสวนสาธารณะ จะได้เป็นประโยชน์ต่อชุมชนไปแล้วอะค่ะ
ทำไงดีอะพี่
แบบนี้ มันต้องประจานลงโซเชียล
ก็ดี เขาจะได้รู้ว่าลูกเนรคุณ ลูกที่อกตัญญูต่อพ่อแม่หน้าตาย
เอาไงดีอะพี่
กลับสิ รออะไรล่ะ จะรอให้มันประจานลงโซเชียลหรือไง
กลับเลยเหรอ?